สบายดีตอนเช้าเด้อ Good morning เด้อจ้า ตอนนี้เราตื่นแต่เช้าเนาะทุกคน มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับเอื้อยวันสบายดีเอื้อยวัน
สบายดีพี่น้อง
สองสาวเนาะเอื้อยวันเพิ่นยังตื่นแต่ 5 โมงพู้นแต่เช้าพู้นซะหน่อยตื่นบาง6โมงนี่
แต่เช้า แม่น
ตื่นมาสิเฮ็ดกินให้ทีมงานเนาะทุกคน กินข้าวเช้าแล้วจั่งสิพากันลงไปไถนา
เอ้ยดำหน้า
เอ้ย <laughs> เฮ็ดแนวเห็นก็ไถนาว่าไปไถนาสิลงไปดำนาเนาะทุกคนสิเฮ็ดเมนูอันนั้นสิเฮ็ดแกงเห็ดสู่ทีมงานกินเนาะทุกคน สิเฮ็ดแกงเห็ดแล้วก็สิปิ้งแหนม แต่ว่าอันว่า ถ้าบ่าวสุกมาเพิ่นไปตลาดจักเพิ่นสิได้อิหยังมากินเนาะสิล้างเห็ดไว้ท่าเพิ่นซะ จักหน่อยเพิ่นก็มาเนาะเพิ่นไปแต่5 โมงพู้น
แม่น
ใกล้บ่เออบ้านตลาดแต่บ้านเราไป
ไกลเติบประมาณ10 หลัก2 หลักนี่แหละ
เออส่ำบ้านซะหน่อยไปเซนะเนาะพี่น้อง
ประมาณส่ำ
สิเฮ็ดเมนูแกงเห็ดจ้า ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ ถ้าติดตามเนาะว่าเขาว่าข้อยสิดำนาเป็นอยู่บ่ข้อยกับอลิตาเขาว่า ถ้าเบิ่ง
จะดำหน้าบ่เป็นแน่เนาะ
เป็น
บ่ บ่เคยดำหน้า
เธอประมาทฉันเกินไปนะคะฉันรำเป็นอยู่ แต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าว่ายแห้ง
โอ้แต่ก็ดำเป็น
กับ ได้พอได้อยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะทุกคนสาวน้อยสิไปดำเคยไปดำนาบ่าวคำศรีเด้ตอนนั้นปีนี้บ่ได้ไปเพราะว่าบ่าวคำศรีไข้บ่ได้เมือบ้านซ้ำก็ผู้ดีเอื้อยน้องแม่เลาลำก็แล้วเนาะพี่น้อง ปะเดี๋ยวสาวน้อยสิปาดตีนเห็ดก่อน ป้าตื่นแต่เช้าในหอมจักเดือนเนาะนี่เยอะ ตื่นแต่เช้าตลอดอยู่ทุกคนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป
เออใช่
สบายดีสายปาน
สบายดีป่าลุงเนี่ย
สบายดีปะรือ
เอ้ยเป็นตาสั่งแท้เด้
หน่อย
เว้าเป็นพี่น้อง เดี๋ยวสาวน้อยสิปาดตีนเห็ดกันเนาะพี่น้องหน้าสดเด้อนี่ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้เฮ็ดกินให้ทีมงานพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าสิลงไปดำนา ถ้าบ่าวสุกมาผู้ดีกินข้าวเช้าแล้วก็สิพากันลงเนาะ เดี๋ยวสิแกงครึ่งหนึ่งซะไว้ใส่แกงหน่อไม้นำครึ่งหนึ่ง เฮ็ดแกงเห็ดเฟืองแซ่บๆเนาะพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน ถ้าเบิ่งสาวน้อยดำนาเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นสาวน้อยค่ะบ่ทันเคยเบิ่งคลิปเก่า ว่าสิเป็นจั่งใดสิรอดบ่อลิตาว่าเพิ่นสิเสิร์ฟน้ำเอาเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องปาตีนเห็ดก่อนสวัสดีค่ะอีแม่ก็มาแต่ตลาดแล้วเนาะพี่น้อง
สบายดี มาแต่ตลาด
เพิ่นไปซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะพู้นอู้ยสนัด มีไก่แล้วก็เสฉวนอิหยังพู้นตีนไก่แล้วก็ซี้นงัว หลายอย่างพี่น้องอู้ยกระตานี่มานเด้อแท้ๆเด้อนี่มานแต่ของกินในกระตาเนี่ย
จ้านี่มานเนาะ
เออ
อืมข่อยลงเด้อเด้อข่อยบายางคงแห้งโพดเด้อเด้อ
ตะวันแตก ตะวันกะปิอันนี้เนาะพี่น้องแหนม กินข้าวเช้ากำลังสิแกงเห็ดกำลังปาดเดี๋ยวสิไปเก็บผักอีตู่ก่อน อยู่สวนนี่
ใช้มาสิเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้
เอาไปครึ่งหนึ่ง
เอาไว้อยู่บ่
อยู่ในสวนบ่เออบ้าน
แกงใส่สมหรือแกงใส่ยานางวะ
แกงใส่ยานะ
สายนะอังจักแซ่บ เดี๋ยวสหน่อยไปเก็บผักอีตูกันเนาะพี่น้อง อุ้ยบรรยากาศดีขนาดยามเช้า ฟู อันนี้ผักกะเพราอันนี้ พี่ผักอีตู อุ้ยผักกะแยงพี่น้องตายแต่สะอ่อน จะแม่นงาม ว้าผักอีตูก็งามงาม บ้านเบาสุกจะแม่นอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง โอเค ปาดงามขนาด แกงเฮ็ดนี่คักขนาดเลยได้นี่เข้ากันเข้ากัน เฮ็ดกินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง ว่าสิใส่ผักกะแยงใส่ก็ได้แต่ว่าเราสงใส่ผักอีตูมันยังเข้ากันคักเนาะ อีกอันหนึ่ง หัวสิงไข่อยู่ไสน้อ พี่น้องพี่ สวนเบาสุกอุดมสมบูรณ์ขนาด ดอกแคก็มี เดี๋ยวซะหน่อยเก็บหัวสิงไข่หัวสิงไข่อยู่บ่อนใด ทางหน้าพี่บ่ เอาหลายบ่ เก็บหัวสิงไข่ แล้วก็จะเอาเห็ดลงไปเลย เพราะว่าจะหน่อยน้ำเห็ดมันก็ออก เป็นตาหักเนาะเตาแก๊สตัวนี้ แกงเห็ด ปีก แหนม
ปิ้งไว้
ถ้าซุปก็ซื้ออันนั้นมาอีกบ่เด้ ข้าวปุ้นแหม แล้วก็สิก้อยหอยเนาะพี่น้อง
ของโกโปร
มาทุกคนเดี๋ยววันก็สิก้อยหอยบัดนี้ โซฝีมือ
ขัวก่อนพี่น้อง
ก็สิขัวก่อนเพิ่นว่า
ถ้าจะปรุงแก๊สนะ
เยอะแต่น้อยก็สุกแล้วนี่โหดละ
ขานเอาถ่านใส่ไหม
เออใส่แก๊สมันค่าเดียวดอก แกงเห็ดก้อยหอยพี่น้องปิ้งแหนม ข้าวเช้าเนาะ สวยได้เด้นี่8-9 โมงแล้วบ่จักนี่
มา
เอาสิปรุงเราก็เอาอันนี้ลงเนาะพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บขนาด แกงเห็ดกินข้าวเช้า อันนี้ข้าวเจ้าตัวยังหมู่บ้านนี่บ่แม่
เอา มัน
เอาอุ่น มาพี่น้อง ผักอีตูลงเลยจ้า อุ้ยหอมห่วยๆ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
แม่คะแม่คะ
สุกละพี่น้อง
อะไรอยู่ค่ะ
แล้ว มาพี่น้องนี่สะหน่อยซอยอันนี้ให้ได้วัดนะเนาะ ผักหอมแล้วก็บักถั่วบักพริก
ปรุงแล้วบัดนี้
อุ้ยไอ้วัด
พริกน้อยหนึ่งเนาะจะซอยได้เติบอยู่บ่
เออหลายเติบอยู่
ยันเผ็ด
สูตรว่าก้อยหอยแซ่บ
จะก้อยบ่เป็นบ่ ก้อยเป็นอยู่บ่
เป็น
นี่พี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อ
ขัว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพริกป่นแป้งนัวปลาแดกเนาะ
แป้งนัวปลาแดกใส่เด้อพี่น้อง
ปลาแดกเพิ่นใส่แล้ว
ใส่ตอนขัวพุ้น
มันจะหอมเนาะ
มันจะเข้าเนื้อหอย
ขาดบ่ได้คือบักนาว
หอมแดงจะใส่แล้วบ่
ยังได้บ่ได้ซอยนะคะเห็นบ่ลืมละ
กำลังจะเสร็จ
กำลังจะเสร็จค่ะ หิวข้าวหรือยัง
หิวข้าวแล้วค่ะ
เออ พูดไทยสัตว์ขนาด
เว้าแต่ไทยนะ ยามอยู่ซื่อๆ เว้าแต่ไทย
เออ
เว้าไทย
มีใส่ของ
แม่ทำสวยๆนะ
เด้อีแม่
ทำสวย
ทำอร่อยอร่อยนะ จักว่าติ ไปสิว่า
ทำอร่อยอร่อยนะคะ
โอเค
ม่วนเนาะ เสียงสำเนียงเพิ่นเนาะ อ่อนอ่อนอ่อนหวานขนาด
อ่อนบ่
เออ คือเนาะ คือว่าแหละเนาะ คนไทยใส่ปาน
คนไทยเพิ่นว่าหวานพอค่ะ
เดี๋ยวแล้วก็ โอ้ เขาสิกิน เขาบ่ทันตื่นซ้ำ
แบ่งไว้เขาเจ้าเอา ผู้ใดสิลงก็กินก่อน ผู้ใดบ่ทันลงก็กินตามหลัง ตื่นขึ้นมาก็กิน
ก้อยหอย
จะสิไหวอยู่บ่ได้นอนลกกะ
โอ้
เนาะ
ได้อยู่ คันบ่เมื่อย <laughs> เพราะย่านลกบ่พอเท่าใดก็ขึ้นบ่จักนี่
เออ
ก็บ่ถึงขั้นว่าเก่งก็พอได้ว่าซั่นซา ก็บ่ถึงขั้นว่า พอแต่ว่าเขาบ่เว้าให้หั้นนะ ก็ได้อยู่
ไปบ้านเบาคำซีก็ยังลกมาเลย
แม่น ก็ได้อยู่
ได้
มาคำซีแหละบ่คำ
แล้วแล้วเพิ่นบ่ได้เมือซ้ำปีนี้ มีแต่ให้อันนั้น เอื้อยน้องเนาะ แล้วก็น้องเขยเนาะ
สตรอเบอรี่
ทหารที่เขามาซอยก็มันก็แล้วไว้
ของมะเขือเล่น
หน้าเราก็บ่ได้ได้กันนะไอ้สี
ได้อยู่บ่ซ้ำ
บ่ ของเจ้ายังว่าไฮ่บักใหญ่ๆหนึ่ง
ความกว้างค่ะ กว้างปานใด
บ่จักสิว่าเว้ย ข้อยก็บ่ได้สังเกต
บ่ถือบ่ ใส่หอมแดงข้อยมักหอมแดงแล้วต้องให้มันสุก
เออ
เฮ้ยหิวเลย
มันจะแซ่บเนาะพี่น้องก้อยหอยฝีมือไอ้
คน
หนูหิวแล้ว
โอเค เป็นนัวจะใส่แล้วซั่นบ่
ให้แล้ว เก็บเนาะโอ้ลืมใส่บักนาว
บักนาวท่านตัด
บักนาวก่อน
ออกสมนัวบ่ รสชาติเด้อวันเพิ่นกิน นี
เอาผัก่ใส่ก่อนพี่น้อง
ผักเหนือเฮานี่ได้ขนาด
ถั่วบักพริกผักหอม
แต่แนวพิษกระเพาะเนาะข้อมันแม่นกิน
แม่น เดี๋ยวเราก็ทากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
แล้วก็ต้มไข่ให้แล้ว
แล้วเป็นกระเพาะบ่อีพอ
ปากมัน
คนๆก่อน จะแซ่บเด้
จะแซ่บอยู่บ่ ก้อยหอยแซ่บเด้อ
แซ่บข้อยยังมักกิน
อืม
หอมเนาะ หิวข้าวแล้วบัดนี้เย้อแกงเห็ดซะหน่อยแล้วเด้อพี่น้อง แกงบ่ได้ใส่ข้าวเบื่ออิหยัง
ซิมบ่
ซีม จะซีมก่อนเบิ่งหั่น จะซีมก่อน เพราะว่านี่คือสิแซ่บแล้วแหละ
เก็บได้บางอย่าง
ได้บ่ เบิ่งก่อนสิซีม
เผ็ด
เบิ่งซะหน่อยสิซีมคำใหญ่ๆก่อน โอ๊ย
ขาดปลาแดกบ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่
แซ่บแล้ว โอ้สมหมู คักอยู่แล้ว สูบติ๊บเขา ไป
พอไป
กินข้าวกันเดี๋ยวนะพี่น้อง
ห่วงเอาเด้อเนาะ
เอาละค่ะ
พ่อเดี๋ยวบ่แกงเฮ็ดนี่
หลายคนอยู่เด้อ
หลายคนอยู่ได้
เอาหวยตักถั่วใหญ่ๆเลยสะตักซะอีกซะ
เอาอีกถ้วยหนึง
บ่คิดว่าเขาทันตื่น
ให้แน่ตื่น
บักอันนั้นในอามบักปอบักบี
โอ้
เอาใส่อีกซะ เอาว่านตักอีกบ่แกงเห็ด
แก้วบ่มีเนาะบ่ได้ตำบักถั่ว
เออ
พอแหละพยายามเขากินทำนี้แหละ
เอาบวงอีกก่อนสิ
จำก้อยห้อยเห็นดิ
เออได้อยู่
นี่ว่าสำเร็จหัวแล้วบ่ ตักใส่แก้ว
เพราะว่า ยัง น้อยๆยังหั่น กินนำกันแต่ว่าจ้ะ
กินนำกัน
มา
หนึ่งบ่
ข้าวเจ้าก็มี
อุ้มเนี่ยเด้อ ไปที่เขาเอาหรอบ่
เออเอาแต่ตัวใหญ่ เอาอีกก็ได้
บ่ทันได้หนังบ่
ลืมแล้ว
เพิ่นอุ่นแล้ว
บ่ทันได้พริกแล้วค่ะ
พาพี่น้องไปเด้อกินข้าววันนี้
ต้องใส่อุดทั้งเถอะ
เรียบร้อย กินข้าวกินข้าว พอตีสิรุดเหนือวัน
เดี๋ยวมาลุกมากินพร้อมกัน
มามา แล้วนะ
กินข้าวกินข้าวหรอ
นี่
โอ้ลงหมดถั่วเนาะ
กินข้าวแล้วเจ๊สีพากันลงไปดำหน้าเอาน้องพี่น้อง
ถั่วกันเด้อ
มาตีเปาะ กินข้าว มาแม่มาแม่ ป้าเป็นตาแสบเนาะพี่น้องเมนูเฮาก็สิมีแกงเห็ด ปิ้งปลาทอดปลาแล้วก็อุ่นแล้วก็ก้อยหอยฝีมือวัน แกงเห็ดแล้วก็ปิ้งแหนม มามามา ข้าวเช้า มาเด้อกินข้าวสบายดี เด็กๆเบาหน่อย มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเอาแม่
ยำมาอามยำมา
มามา
มาสิบอไปกินบ่ปอ
กินกินกิน
ไปจังหันอยู่บ่
มาเนี่ยมาเอาไว้
ปอปอกินแต่บ่ปอ
อุ้ยโทษโทษขึ้นมา
เอ้ยกินละ
กินข้าวพี่น้อง
เออบ่วงใส่อยู่บ่
ยับเข่า
ข้าวสาวเด้บวงอยู่หั่นเด้
ยับเอาใส่ มามาพี่ยับมาพี่โอ้โหยเบิด
ข้าวกินข้าวกินข้าว
กินหลายคนยังแสบพี่น้อง มันก็สิแกงเห็ด
แนมมาอีกทางเขาตื่นก็
แซ่บแซ่บ
กินข้าวเช้า
กินข้าวแล้วก็สิพากันลงไปดำนาแล้วพี่น้อง
จังมาแจกเหรอ ก่อยหอยอ่ะแล้วดูก่อยหอยแล้ว
นี่ก้อยหอยพี่น้อง
หอยเชอรี่
เรากินมาลอกดอกแตก
แซ่บอยู่
แซ่บแล้วค่ะ
ไหนบอก
ป้อมกินหรอ
มา
กินละ โอ้ แกงเห็ดแกงหอย
แหละ
ตอนเพื่อนเช็ดยังได้กินขึ้นบ่ทันออก
ก้อยไก่ต้ม
ก้อยไก่
เฮ็ดก้อยไก่บ่
ไก่ ต้มไก่กับก้อยไก่สบายดีเด้อพี่น้องโอ้ใส่หมอเลย
บ่สุกเพิ่นพวมมาแต่ตลาดเนาะพี่น้อง
ใส่ไป ตลาด ไปตลาดบ้านคำแปง
บ้านคำแปง
ซื้อของมาให้กิน
แถวบ้านนาไหนพุ่นเด้เนาะ
เดี๋ยวหน่อยเขากินบอกเป็นหรอกคะแคบ
เดี๋ยวสิฮอดบ้านไอ้ดอนเนาะพี่น้อง ไกลเติบ
ไกลปานนั่นไหนไปหลายเติบ
เสียบได้ก้อยหอยเอาไว้
กินได้จับ
กินแล้วหน่อย
อ๋อ
ใช่ได้บ่าวคำแสงเข้ามา
แล้วก็กินแล้วถ่ายกินตอนเพล แล้วไม่เคยกินข้าวสารเขียวนะ
แล้วก็บ่ค่อยได้กิน
ก็มุ่งจะเขามานอน
กินข้าวเช้าอันบ่สิ้น
นะครับไม่เคยกินข้าวเพลมาครับ
ครับ 2 โมง
ปอโทรหาบักแค้นดิปอ พ่อไปดิปอ มากด
กินข้าวกินข้าว
ใจสูตรเดิมเลยเฮ้ยทีมงานเที่ยงทำ <laughs> ทีมงานเที่ยงทับเนี่ย ยามเที่ยงยังเห็ดเวียกเลยพี่น้อง
ตื่นเสียงไอ้สุกหัวของเสาคอยว่าไพ่ไห้
ตื่นเที่ยง
หัววะ
หัวหยัง
ตอนจะถ่ายคลิปเอาไพ่เจ้าหัวหะ
โอ้ ไปถ่ายเอากาม
ลุงเขา ก็คือเราอ้าว
ถ่ายผู้เขานอนบ่
เออเขาว่าไพ่ได้ไห้นอนอยู่กับไห้
อามนอนคือคนตายนี่
นอนอ้าปากบ่
อ้าปาก
น้องนัดก็นอนอ้าปากคือกันข่อยนอนตาบ่รับข่อยตารับบ่เบิด
นี่นอนตา
ยังเป็นตาย้านเอออีหลีข่อยหาเป็นตาหัว
ตายแล้วบ่เบิด
เอ้านี่นอนเขาบอก
ยังเป็นตะยานนอนบ่นอนตารับบ่เบิด
ตารับบ่เบิด พยายามรับอยู่มันบ่ได้ มันต้องเป็นแหละ
เปิดนะคนห่วงสมบัติ
แม่นมันขี้ดากเขาเฮือนนี้บ่กล้าเข้านะ เพราะว่าตายังมืดอยู่ รับบ่สนิท
รำให้มันแล้วมื้ออื่นนะสื่อของมาเฮ็ดกินมื้ออื่นเนาะไม่เอาบ้าง เอาให้มันแล้วท่านมื้ออื่น
มื้ออื่น มื้อนี้คือสิบ่แล้วดอกเนาะ
พอดีสลองมื้ออื่นอย่างน้อยก็ตอนเช้า
มื้ออื่นกะว่าแล้วแม่นบ่มื้ออื่น ให้แล้วตอนเช้าเนาะ
แล้ว
มื้อนี้ว่าสิแล้วมื้อนี้ก็คือสิบ่แล้วดอก ถ่ายเอาไว้อันนั้นแนมกล้องแหน่สิเฮ็ดหน้าปก
ไปลงจริง
โอ้ สุก โอเค ไปพี่น้อง
ก็มีสองนิ้วสองอย่างนี่เนาะนะตกกัน
<laughs> เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนบัดนี้ แซ่บอยู่บ่เด้คือบ่มีไผปาก
แต่ว่า
ครับ แอบเลย
เอาอีกก่อนคำหนึ่ง
มันแสบและไพ่กระพายกินบ่ปาก
เนาะ สิบ่มีเสียง
มันบ่แซ่บเนี่ยโอ้แซ่บเด้ตัวนี้
แค่นี้อัน มาซอยหลายคนก็แล้วไว้เนาะพี่น้องหน้าบ่สุก
อันนี้บ่มีคนจ้างมีแต่คนซอย
ลงแบบนึงก็เต็มแล้ว
มื้อแรงอีตีมันก็สิมาเห็นบ่
แล้วตีบแล้วบ่หน้าเพิ่น
สามตอนสาม
เออ ผู้ดีแหล้ว
ซอยเลย
แห่งสิแล้วไว้มันนี่หลายคนจุ่มใส่กันค่าเดียวเนาะพี่น้อง
พอมึงมาเด้อมึงกินข้าวเด้อ
ไป คลิปนี้เฮาก็สิลาก่อนเด้อบัดนี้ อิ่มละสิพากันลงไป ไถนาโอ้ยดำนา <laughs> พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
ยังอีกเหรอ